คราวนี้พอ พอพูดถึงถึงตรง cage rotor ตัวนี้เสร็จเราก็มาพูดแบบวาล์วไอ้วาล์วโรเตอร์ซึ่งเป็นการพันขดลวด ตัวเนี้ย เป็นตามจริงมันเป็นพระเอก ในอดีตสำหรับงานที่คนอื่นทำไม่ได้ ถามว่าวาล์วโรเตอร์มีข้อดียังไง บอกว่างานที่คนอื่นทำไม่ได้ก็คือตอน starting torque ต้องการแรงบิดสูงๆ เราต้องใช้ induction motor คือไม่สามารถปลดโหลดได้เครื่องบดยังไงมันต้องบดอยู่ ลูกกลิ้งถังโม่หิน ยังไงมันก็ต้องมีหินอยู่ข้างใน จะบอกให้วิศวกรไปขนหินออกก่อน ถึงจะสตาร์ทมอเตอร์มันก็บอกคบกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้วาล์วโรเตอร์ไปวาล์วโรเตอร์มันก็คือมีการพันขดลวดอาร์มาเจอร์ที่เจ้าตัว นะโรเตอร์นะครับ แล้วก็มี slip ring นะสามเฟสเหมือนกันนะครับ ถามว่าสองเฟสได้ไหมบอกได้ แต่ต้องมีจำนวนขั้วระหว่างสเตเตอร์กับโรเตอร์เท่ากัน นะแต่ว่าแล้วไปทำสองเฟสเพื่ออะไรในเมื่อสามเฟสดีกว่า two phase นะครับเพราะฉะนั้นก็สามเฟสแล้วเราก็ต่อ resistance ข้างนอก เพื่อไปปรับค่าข้างในเพื่อจะควบคุมสนามแม่เหล็กหมุนตอนสตาร์ทเพื่อให้มุมมันไม่กางมากเดี๋ยวผมอธิบายให้ ในตอนที่อธิบายทฤษฎีของทางด้าน แต่ก็คร่าวๆ จะเห็นว่า induction motor เนี่ย เราเตรียมบนโรเตอร์ให้เป็นแท่งเป็นตัวนำที่เหนี่ยวนำไม่ได้เตรียมเป็นขั้วแม่เหล็ก เพราะฉะนั้น ไอ้เจ้าขั้วแม่เหล็ก ถ้าเกิดว่ามันไม่เกาะกันก็เป็นปัญหานะครับ synchronous นี่ถ้าไม่เกาะกัน ทางด้านนี้ถ้ากางออกแรงบิดก็ไปดึงยังพอมันหมุนกลับอีกทางแรงบิดก็ไปอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นปัญหาว่าถ้าความเร็วมันไม่เท่า synchronous มันเป็นปัญหาเลยทันทีนะระบบพลิกแน่ๆ แล้วก็ไม่มี average torque แต่ induction motor นี่ชอบ ว่าความเร็วโรเตอร์ไม่เท่ากับ แต่ถ้าไม่เท่ามากๆก็ไม่ดี นะครับอันนี้พูดนำหน้าไปเลยนะเพราะว่ามันมันต้อง เขาเรียกว่าต้องเอ่อความเร็ว แต่ไอ้นั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนตอนท้ายในอนาคตข้างหน้ากันนะครับ คราวนี้เราก็มาดูเรื่องของมี slip ring นะครับนี่ นะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าในโรงงานขนาดใหญ่นะครับ ที่ต้องมีโหลดหนักๆ ก็ยังใช้ตัวนี้ แต่วันหนึ่ง ถ้าถ้าถ้า machine ตัวนี้เสีย นะเช่นสมัยก่อนก็มีก็เคยมีที่ถามนะไปไอเปิดติดสะพานเขาใช้ slip ring motor ก็บางทีเขาก็ไปเรียกว่า slip ring motor ก็คือค่า arm มันเสียอะไรก็ว่ากันไป แต่มาถามวันผมวันนี้รีบตอบเลยทันทีมันไม่จำเป็นหรอก ไอ้ตัวนี้แพงกว่า squirrel cage ถ้าถามผมวันนี้บอกมันเปลี่ยนเถอะ นะแต่ว่าถ้ามันใช้ได้อยู่อยู่ดีๆไปหาเรื่องเปลี่ยนก็น่าเกลียดหน่อยผู้บริหารคงไม่รักคุณ เพราะฉะนั้นก็จนถึงเวลา วิศวกรต้องตอบให้ได้ว่ามันถึงเวลาเมื่อไหร่อันนี้สำคัญ แล้วก็เราต้องไม่รอวันที่เราเสี่ยงเพราะว่าถ้า machine ที่ใช้อย่างเงี้ย แสดงว่าตัวมันก็ใหญ่เพราะฉะนั้นจะอยู่ดีๆจะไปยกมามันก็จะไม่มีของบน shelf ที่ให้เรายกมาแล้วเอามาใส่เลยเพราะฉะนั้นไอ้นั้นก็จะต้องเตรียมตัวต้องเข้าใจนะครับ คราวนี้เรามาดูทฤษฎีหลักการทำงานของมันหน่อย เจ้าตัว induction motor เนี่ย นะตัวสำคัญในสมการที่สำคัญอีกนิดนึงก็คือตัว slip slip เนี่ยไอ้ตัวนี้ per unit slip เนี่ยก็คือ เอ็น เอส ลบ เอ็น อาร์ ส่วน เอ็น เอส นะเรา เอ็น เอส ก็คือ synchronous speed ก็คือเราป้อน ห้าสิบ เฮิร์ตซ์เข้าไป ถ้า machine สี่ pole เอ็น เอส ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้า เอ็น อาร์ เท่ากับศูนย์ slip ก็เท่ากับหนึ่งถ้า เอ็น อาร์ เท่ากับ เพิ่มขึ้นค่าของสลิปก็จะน้อยลง นะครับ แล้วถ้า เอ็น อาร์ มากกว่า เอ็น เอส สลิปก็จะติดลบตอนนั้นมันจะกลายเป็น induction gen นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เอ็น อาร์ น้อยกว่า เอ็น เอส เมื่อ เอ็น อาร์ น้อยกว่า เอ็น เอส นะครับ เอ็น อาร์ น้อยกว่า เอ็น เอส อีกไอ้สลิปจะเป็นบวก แล้วก็ equivalent circuit กระแสก็จะไหลเข้า อย่างที่อาจารย์บอก ดูตามรูปไดอะแกรมอาจารย์ทำมือเลยอย่างนี้ ถ้าตอนที่เราเริ่มสตาร์ทเนี่ยไอ อี อาร์ ตัวนั้นไอ เอฟ อาร์ ตัวนั้นมันจะกางออกเยอะเลย แต่ถ้าเราเป็นวาล์วโรเตอร์เราใส่ค่า R เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ กระแสบนโรเตอร์เนี่ยมันใกล้มีค่า power factor มันดีขึ้นทำให้มุมมันแคบขึ้นทำให้แรงบิดตอนเริ่มสตาร์ทดี อันนั้นช่วยแต่แน่นอน loss ตอนสตาร์ทก็มากขึ้นเพราะมี rotor copper loss เพิ่มขึ้น ถูกไหมเพราะเราไปเพิ่มค่า R บนวงจรของโรเตอร์ แต่ก็โอเคชั่วขณะหนึ่งเพราะว่าเราใช้ตอนสตาร์ทเพราะเราไม่ได้ใช้เพื่อการปรับความเร็ว เราใช้เพื่อ starting torque ที่ดี แต่แน่นอนถ้ามาถึงวันนี้ผมบอกว่าใช้อินเวอร์เตอร์ก็จบแล้ว นะแรงบิดดีตั้งแต่เริ่มออก ใช้มอเตอร์ตัวไหนก็ได้ จบนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ปัญหานะวันนี้ ส่วนไอ้เรื่องทฤษฎีการหมุนอะไรข้างในอันนี้เขียนไว้ให้ดูสบายใจเวลางงๆเวลานั้นเสร็จนะก็จะเห็นว่า E E หนึ่ง มีสมการแถมมาให้หน่อยนึง E หนึ่ง เท่ากับ สี่จุดสี่สี่ F N phase K W ปรับ resultant นะ phi R ตัวนั้นเนี่ย E แล้วเอา F เนี่ยย้ายไปหาร E ตัวนั้นนะเราก็ E ต่อ F เวลาเรา control เราควบคุมเนี่ยเราลดความถี่ลงเราก็ต้องลดแรงไอแรงดันป้อนเข้าหรือ induced อี เอ็ม เอฟ นี้ด้วย เพื่อรักษาเจ้าตัวฟลักซ์ไอตัวสนามแม่เหล็กที่หมุนนะครับที่ผมเขียนว่าตัวปลายอาตัวนั้นเนี่ยสนามแม่เหล็กหมุนตัวนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เอ่อ machine ตัวนี้น่ารักใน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 ทางด้านในโลกปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะเน้นเลยว่า เราใช้เจ้าตัว เวลาถ้าเกิดเราปรับความถี่เราก็เนี่ยก็ปรับไอ้ไอ้ตัวสนามแม่เหล็กตัวนี้ไป นะครับ คราวนี้ว่า ลักษณะ power ก็อย่างนี้ออกไปคราวนี้ต่อไปเลยดีกว่า ถ้ามันเป็น gen บางคนฮะ induction motor เป็น gen ไอ้ induction motor เป็น gen ได้หรือเปล่าเป็น gen ได้ครับ เมื่อโรเตอร์มันหมุนด้วยความเร็ว มากกว่า synchronous speed เพราะฉะนั้น N slip ก็จะมีค่าเป็นลบ นะ slip มีค่าเป็นลบถ้าดูตาม equivalent circuit เราก็ power จ่ายออก นะส่วนผมเองที่ผมเลยต้องเอารูป บอกอาจารย์เห็นจริงตามนี้หรือเปล่า อยากจริงตามนี้ครับ ถ้าถามอยู่ในห้องแลบอาจารย์อย่างเงี้ยสบายมากเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจารย์ก็ใช้วิธีเลยอย่างที่เห็นไอเอาไอพวกไอ ออสซิโลสโคปเอา recorder แล้วก็หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์ภาพสไลด์อันแรกของห้องแลบเลยอ่ะนั่นก็มีที่ห้องแลบมี มอเตอร์ต้นกำลังนะสามสิบเจ็ดกิโลวัตต์อ่ะตัวนั้นนะเป็นตัวต้นกำลัง ในการที่จะใช้ในการทดสอบเวลาเราจะขับมันเพื่อให้มันเป็น gen เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นพฤติกรรมว่ามันเปลี่ยนโหมดนะครับถ้ากรอบความเร็วโรเตอร์มันเข้า synchronous speed กระแสก็ยังเข้า แล้วก็ เมื่อมันหมุนเร็วกว่าเช่นถ้ามันเป็น synchronous speed พันห้าถ้าหมุนเร็วกว่าพันห้าเราจะค่อยๆเห็น ไอ้เจ้ามุมระหว่างแรงดันกับกระแสมัน shift มาเก้าสิบองศา แล้วก็ยิ่งหมุนเร็วขึ้นหน่อยมันก็ shift เลยเก้าสิบองศาอ่า แล้วกระแส shift เลยเก้าสิบองศาเป็นไรมันก็มันเปลี่ยนโหมดนี่แหละเปลี่ยนจากโหมดมอเตอร์กลายเป็นโหมด gen เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้อง เรียนนะครับว่า ในแต่ถ้าเกิดคุณใช้ power meter ก็โอเค นะก็มองแต่ว่าบางครั้งบางทีก็ ชอบหยอกหยอกกัน engineer เนี่ยต้องยืนยันตัวเองได้นะครับไม่มีใคร ผมเวลามองว่าผมจะ approve อะไรได้เนี่ยผมนั่งมองข้อมูลจาก ลูกน้องเฉยๆเวรกรรมแน่ๆเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยสิ่งที่ต้องทำได้ก็คือต้องมั่นใจว่าเขาอะ วัดไม่ผิด และเขาสามารถ approve ตัวเองได้ว่าเขาเนี่ยตอนนี้เครื่องมือมัน error ไปแล้วหรือว่าเครื่องมือมันผิดพลาดทำให้ข้อมูลมันเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าในในบางครั้งในในที่รายงานอะไรทั้งหลายเนี่ยจะมีความสับสนทางด้านข้อมูลกันเพราะเนื่องจากว่า ความไม่ไม่มั่นใจคนที่ทำผู้ที่ทำหน้าที่ทำส่วนส่วนผมเองต้องยืนยันเป็นอาจารย์ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะมีความสุขอยู่ในห้องแลบ แล้วก็ ในการทดสอบเพื่อจะยืนยันว่าสิ่งทฤษฎีที่เราใช้ในการสอนในการอธิบายอยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่จริง นะทุกคนก็สามารถเห็นได้นะครับแล้วก็ยืนยันในหลักการได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ในทางด้านนี้ซึ่ง induction gen เนี่ยมันมันสามารถทำได้ตั้งแบบตั้งเยอะแยะเนื่องจากมีลูกศิษย์ที่จบทางด้าน induction gen อยู่หลายท่านเหมือนกันเนื่องจากว่าในหลายแบบนะทั้ง grid connect ต่อกับ grid หรือว่าอาจจะใช้วิธีเป็น ใส่ C ใส่ C ให้มัน stand alone ออกมาหรือว่าใช้อินเวอร์เตอร์อะไรก็ได้เยอะแยะมากมายมีวิธีการมากมาย คราวนี้เราก็มาดูว่าถ้าเราใช้ induction machine มาต่ออยู่อย่างเงี้ย ซึ่งเป็นทั้ง induction generator และ induction motor คำถามเลยทันทีว่า อย่างที่อาจารย์บอกอะถ้าเรามองเราใช้ clamp นะเราก็จะเห็นแต่แอมเฉยๆเรารู้ได้ยังไงว่า power มันจ่ายออกไปเป็น gen แล้วเรารู้ได้ยังไงว่า power มันเข้ามามันเป็นมอเตอร์